สวัสดีค่ะ หมอหยกนะคะ
สวัสดีครับหมอต่อครับ
พวกเราสองคนนะคะก็เป็นตัวแทนจาก Skin Dream Clinic ค่ะ มาร่วมแสดงความยินดีกับบริษัท Merz Aesthetics Thailand นะคะ ซึ่งก้าวเข้าสู่ความสำเร็จในปีที่ เจ็ด แล้ว วันนี้ก็มีการจัดงานกาล่านะคะ เราก็ได้มาเป็นตัวแทนนะคะ รับรางวัลของ Skin Dream Clinic ที่มียอดการใช้ตัว Filler Belotero จากสวิตเซอร์แลนด์สูงติดอันดับของประเทศค่ะ เดี๋ยวก็จะพาเข้าไปดูบรรยากาศในงานกันนะคะวันนี้
ไปกันเลยครับผม
หญิงฉัตรบงกช เหมาชีวกุลค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Merz Aesthetics ที่ได้มอบรางวัล Key Opinion Leader สองพันยี่สิบเอ็ด ให้หมอนะคะ และที่สำคัญนะคะต้องขอขอบคุณคนไข้ที่น่ารักของ Skin Dream Clinic ทุกท่านที่สนับสนุนทำให้คลินิกของเราได้รับรางวัลยอดใช้ฟิลเลอร์สูงสุดติดอันดับของประเทศด้วยค่ะ